สวัสดีครับ FC ครับ เหมือนเดิมเหมือนเก่าเลย FC อยู่กับช่องลำนำอีสานบ่าวหมูสาวหน่อยสาวหน่อยบ่าวหมู เข้ามาปุ๊บกับพ้อปั๊บแล้วครับ FC หมายเดิมหมายเด็ด ดอนขยะครับ FC นี่ครับ ดอกแรกแหกหมาน บ่าวหมูพ้อสาวหน่อยกับพ้อไว้คือกัน FC มาเบิ่งดอกนี้ครับ สิเป็นเห็ดโคนขาวขายาวหรือว่าขาโต FC ครับ มื้อนี้คือวันที่ 21 พฤศจิกายน 2565 ครับ ยังยืนยันว่าเห็ดออกคือเก่า <laughs> ฮิว
คลิปใหม่เด้อ บ่แม่นคลิปเก่า
บ่ได้เอาของเก่ามาตั๋วมาหล่อเด้ FC เอ้ย ออกคือเก่าครับ บ่ได้เข้าป่าเข้าดงกับสาวหน่อยสองมื้ออีกแล้ว FC มากับบานรอเลย ดอกของเจ้าพ้อบานบ่
เออ
ของสาวหน่อยพ้อกับบานคือกันว่าจังซี่ล่ะครับ เดี๋ยวเอาดอกนี้แล้ว โอ้โห สาวหน่อยแม่โหดร้ายแต่ว่ารุนแรงแท้ ใส่เบิ่งใต้ท้องเบิ่ง เห็ดเถาเห็ดอ่อน โอ้ย บ่ทันเถาครับ FC เห็ดงามๆครับ คันได้หลายมีสิทธิ์ลุ้นได้นี่ ค่าน้ำมูกน้ำมัน ไปต่อกันเลย ครับ ไออีกดอกหนึ่งของสาวหน่อยครับ FC เข้าปุ๊บพ้อปั๊บอีหลีเด้ FC บ่ได้เว้าเล่นครับ คันเขาออก มันจังซี่ล่ะ หมานเป็นหมานล่ะ สาวหน่อยบ่าวหมูนี่ สาวหน่อยเพิ่นเอากระต่าตั้งไม้ไว้เด้ อยู่ไสน้อ เพิ่นเอากระต่าเจ้า คันเห็ดหน้าแล้งส่วนมากจะบ่ค่อยเห็นออกคู่ดอก FC งมซาวหากระต่าเด้ FC โอ้ นี่ ฮะ
นี่ดอกนึง
คนละดอกติ ใส่กระต่าเจ้าบ่ตอนนี้ เอ้า พ้อกระ พ้อ นี่สิย่างมาหากระต่า FC พ้ออีกดอก เอ้า หมานเป็นหมาน วางพี้เลยสาวหน่อย ให้เขาเห็นคู่ เอาดอกมาวางพี้ พี้ พี้ ทางพี้ นี่ครับ เอ้ย เนาะ บัดตานี้ เอา
อันนี้บ่ได้ขูดเด้
ที่เด็ดเลย FC สาวหน่อยงัดเอาเลย ไอ้ยะ
นี่รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันแม่นบ่ บ่ทันเฒ่าเด้ FC เห็ดงามครับ เห็ดขายได้ นี่ครับ เบิ่งหน้า เบิ่งไอ้ท้องเขา ท้องเห็ด อุ้ยยะ ไป อุ้ยยะ
อิหยังวะ
อุ้ย
แนมมาคือว่าเห็ด
โอ้ย ผู้ใดว่ามันสิแนมเห็นมักง่าย เห็ด บัดตานี้มาหากระต่าเด้ FC กระต่าอยู่ไสน้อ กระต่าสาวหน่อย ฮะ โอ้ นี่ โอ้ มันออกบ่ไกลกันนี่หว่าสาวน้อย เห็ดรุ่นเดียวกันเลย FC นี่ครับ ของสาวหน่อยพ้อ บ่ทันเฒ่าดอก FC เห็ดงามๆครับ
เดียวกัน
เออ อียะ จัดแต้มไปเลยบัดตานี้ เนี่ย เป็นจั่งใด บ่เชื่อก็ต้องเชื่อล่ะ FC มื้อนี้วันหยัง วันจันทร์เนาะ เป็นวันจันทร์ครับ เอฟซี วันจันทร์ที่ 21 ครับ พฤศจิกายน 2565 บ่มีหนาวแล้วเด้อ มีแต่ฝน <laughs> มีแต่ฝนสิมา เห็ดรุ่นเดียวกันเลย เอฟซี ถือสามดอกเบิ่งสาวหน่อยเจ้า เห็ดบานๆ งามๆ เอฟซี เอ้ย ไอ้ยะ เอ้ย คักอีหลี เอฟซี เอ้ย สาวหน่อยแม่ เจ้าคือท็อปฟอร์มแท้ ใส่กระตาสาวหน่อย คันว่าหาป่นนี่พอละเด้ เอฟซี แค่ย่างเขา <laughs> แค่ก้าวขาเขาดอนนี่ครับ หมายเดิม หมายเก่า หมายเด็ด หมายหมาน ดอนขยะคือเก่าเลย เอฟซี เอามาเบิ่งมาลุ้นกันต่อครับ สาวหน่อยบ่าวหมูสิพ้อเห็ดอีกบ่ครับ เอาละครับ เอฟซี ครับ เปลี่ยนหมายเปลี่ยนดอน ออกจากหมายดอนขยะครับ หมายดอนขยะได้สามดอก เปลี่ยนมาเป็นหมายไอ้ดอนต่อหัวหนองไฮครับ เอฟซี ดอกแรกแหกหมานมาแล้ว สาวหน่อยเป็นคนพ้อครับ เอ้ยเนาะ จะใส่วางได้ละครับ เอฟซี เอ้ย บ่าวหมูถ่ายให้เอฟซีเบิ่ง อัพให้เอฟซีเบิ่งนี่ บ่มีคลิปเก่าดอกครับ ก็สิมีแหน่ก็คือว่าบ่าวหมูถ่ายคลิปแล้ว มื้อหนึ่งแล้วบ่ทันได้อัพจังซี่ล่ะครับ หรือว่าบ่ทันได้ตัดต่อ
โอ้ย ออกตั้งมื้อใดบุญ
มื้อใดก็อย่ามันแล้ว เห็ดออกหน้าแล้งหน้าหนาวจังซี่ แข็งดีคือเก่า บ่ได้เข้าป่าสองมื้อ เอฟซี เอ้ย มาดอนนี่ยามใดก็บานเทอเลอจังซี่ล่ะครับ ดอกใหญ่ดอกงาม เขาเอิ้นหมายดอนต่อหัวหนองไฮ สาวหน่อยตาซ่อนแล่น เอาไปเอามาบ่าวหมูแพ้สาวหน่อยละเด้ตอนนี้ บ่าวหมูพ้อดอกเดียว สาวหน่อยดอกที่สามแล้ว
โอ้ ตะหมู่วาน
ใช่ ให้สำรวจมั้ง
เริ่มมีหนอน
เริ่มมีหนอน นกยูงบ่มานอนอยู่นี่ หนอน เอฟซี เอ้ย แต่ว่าแข็งดีครับ ขานี่บ่ต้องเว้าถึงเด้อ เห็ดหน้านี่ครับ แข็ง เคาะเบิ่งสาวหน่อย มันออกบ่
มันอยู่ในดอกมันน่ะ
ในดอก เคาะดอกมันแหล้ว ดอกมันแข็งอยู่แล้ว บ่ออกดอก ยากอยู่ เอา กะยา ใส่กะต่าโลด เอามาเบิ่งมาลุ้นกันต่อครับผม อีหลี นกยูง นกยูงนอนอยู่ในป่าในดง เอฟซี มีเด้อครับผม เพิ่นเลี้ยงไว้ มาขยายพันธุ์คัก ขยายพันธุ์แหน่ เอา มาเบิ่งมาลุ้นกันต่อครับ ว่าบ่าวหมูสาวหน่อยมาดอนนี่แล้วสิได้จักดอกครับ เอฟซี ครับ เอาครับ เอฟซี ครับ เห็ดดอกที่ 5 จะเป็นดอกที่ 2 ของหมายดอนต่อหัวหนองไฮ เป็นเห็ดแทงใหม่ขึ้นใหม่ สาวหน่อยตาซ่อนแล่นคือเก่า เอา สาวน้อย พิจารณาขา
<laughs> มึงดิน แต่ว่าข้างล่างก็ไคแน่อยู่
ฝนตกฝนห่ำ แต่ก็บ่แฮงดอก เอฟซี บ่ได้เข้าป่าเข้าดอนสองมื้อ คือบ่าวหมูเว้านั่นละ แต่ว่าเข้ามากะออกคือเก่า เว้าให้ผู้ใดฟังกะ คนเชื่อเพิ่นกะเชื่ออยู่
โอ้ยเนาะ
คนบ่เชื่อกะคือว่าล่ะครับ มันสิออกอีหลีบ่ว่าซั่น กะคือจั่งบ่าวหมูถ่ายคลิปอยู่นี่ล่ะ เอฟซี ยังออกนะครับผม ยังออก ซูมให้เอฟซีเบิ่งคักๆ ใกล้ๆ เจาะๆ สาวน้อยเอาขึ้นมา
เกิดใหม่
เห็ดแทงใหม่ขึ้นใหม่ เอฟซี ฮอยเจาะฮอยกินจนเอ้ย เป็นฮูเบิด
ธรรมดา
นี่ครับ แล้วล่ะ ขาวจันทร์พานอยู่นี่ ใต้ท้องเขานี่ ใต้ดอก โอ้ย เอฟซีเอ้ย เป็นเห็ดโคนขาวขายาวส่ำเด้ครับ คันแม่นหน้าฝนนี่ โอ้ย มันสิแทงตรงเด้ เอฟซี มันสิบ่งอจังซี่
โอ้
เห็ดสิแทงตรงงาม เห็ดดอกนี่คันเป็นเห็ดหน้าฝน เห็ดดอกที่ 5 แต่ว่าเป็นดอกที่ 2 ของดอนต่อหัวหนองไฮ บ่าวหมูแพ้ยับเยินแล้วล่ะ เอฟซี สาวหน่อยเพิ่นพ้อเห็ดจักดอกแล้วนี่ เห็ดสี่ สาวหน่อยพ้อสี่ดอกแล้ว บ่าวหมูพ้อดอกเดียว โอ้ย แพ้ แพ้ เอ้า มาเบิ่งมาลุ้นกันต่อครับ ส่วนสิย่างอ้อมดอนไปหารถนี่ บ่าวหมูกับสาวหน่อยสิได้เพิ่มบ่ สิได้จักดอกเนาะมื้อนี้เนาะ เอาละครับ เอฟซี เห็ดดอกที่ 6 ครับ แล้วก็หาเจอหาพ้อ เอิ้นสาวหน่อยมาแล้ว พุ้นสาวหน่อยย่างอยู่พุ้น ยังอยู่ดอนเก่าหมายเดิมครับ ดอนต่อหัวหนองไฮ เอฟซี นี่คือดอกที่ 3 ของดอนนี่แล้ว เสมอกันครับ ดอนขยะเลย เอฟซี แต่ว่าเป็นดอกที่ 6 ครับ ของคลิป เอิ้นสาวหน่อยมาขุดมาพิจารณาครับ สำรวจเบิ่งสาวหน่อยเป็นเห็ดแบบใด เห็ดเฒ่าหรือว่าเห็ดจั่งใด
โอ้ ขาใหญ่เด้
เดี๋ยวให้สาวหน่อยเพิ่นอันนี้ครับ เอฟซี
หม่องนี้กำลังเคยได้เนาะ
เฒ่าบ่ จับเบิ่งบ่หั่น
บ่
เห็ดบ่เฒ่า เอฟซี สาวหน่อยว่าซั่น
แม่นหน้าฝนนี่ หม่องนี้เฮาบ่เคยได้จักเทื่อเด้ เพิ่นเอาไปก่อน
ก็ยังออกแล้วครับผม ยังออกยังแทงคือเก่าล่ะ สำหรับเห็ดโคนขาวครับ หรือว่าเห็ดปวกตาบนั่นเอง มื้อนี้ก็วันที่ 21 พฤศจิกายน 2565 เอฟซี ก็มาเบิ่งมาลุ้นกันไปกับสาวหน่อยบ่าวหมูละ ว่าสิหาเห็ดฮอดมื้อใด เห็ดสิเซาออกช่วงใดครับ อันนี้ก็จวนสิสิ้นเดือนพฤศจิกายนแล้ว หรือว่าเดือน 11 นั่นเอง ต่อไปก็สิเข้าเดือนธันวาเด้ เอฟซี โอ้ย
ของ
สุดยอด เห็ดไคแน่แต่เห็ดบ่ทันเฒ่า เอฟซี เบิ่งท้องเห็ดเขาครับ
เห็ด
ขาวจานพาน เห็ดเกิดใหม่แทงใหม่ กำลังเริ่มบาน เอ้ยเนาะ
เกิดใหม่
พู้น เบิ่งครับ ใต้ท้องครับ ใส่สาวหน่อยหงายเบิ่ง หงายท้องเพิ่นเบิ่ง นี่ครับ ขาวจานพานอยู่ เอฟซี เอ้ย ทีเด็ดใส่กะต่า นั่นตัว เอฟซี มันก็เบิ่งงามละตัวครับ บัดนี้เห็ดเอาไปเอามา โอ้ยเนาะ อ่อนซ้อน เอา จังใดก็มาเบิ่งมาลุ้นกันต่อครับ ว่าสิมีดอก 7 ดอก 8 บ่ ก่อนสิฮอดรถ ตอนนี้บ่าวหมูกับสาวหน่อยห่างรถอยู่ประมาณ 700 เมตรครับ ติดตามกันต่อครับ เอฟซี ครับ